ไทม์ไลน์ จากการคุยกับตำรวจนะ ตำรวจบอกว่า วันที่สิบแปดกลุ่มนี้ไปเที่ยวด้วยกัน ที่แพแห่งนี้ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม เที่ยวประมาณสามสิบคน ด้วยรถทัวร์ ทุกคนเดินลงแพเอาของไปวางในแพ ครูเต้ย ก็ให้โทรศัพท์เพื่อนไปเปิดเสียงเปิดเพลงในแพเป็นแพตืดนะครับเป็นแพตี้อ่ะจากนั้น ก็มีการชวนเพื่อนมานอนด้วย แต่เพื่อนคนนั้นไม่นอนกับครูเต้ยแต่ไปนอนกับคนอื่น ครูเต้ยก็เหมือนน้อยใจ น้อยใจแล้วก็เดินหายไปไหนไม่รู้ ซึ่งหลังจากนั้นต่างคนก็ต่างอยู่คนละมุม พอถึงเวลาลากแพแพแพก็ถูกลากไป ถูกลากไปผูกกับเกาะกลางน้ำ แล้วก็ไปปาร์ตี้อยู่นั้นทั้งคืน ปาร์ตี้อยู่นั้นทั้งคืนปุ๊บ พอเช้าวันที่สิบเก้า เช้าวันที่สิบเก้า เพื่อนๆกำลังจะกลับ ก็เลยเช็คชื่อ เช็คชื่อเพื่อนทั้งหมดสามสิบคนก่อนกลับ ปรากฏว่าไม่พบครูเต้ยแล้ว ครูเต้ยไม่อยู่แล้วเพื่อนสองคนก็แจ้งโทรแจ้งความ ตำรวจก็เดินทางมาวันที่สิบเก้า ตำรวจถึงช่วงบ่ายๆแต่ว่า คนที่อยู่บนแพทั้งหมดจริงๆมันต้องสามสิบถ้ารวมครูเต้ย แต่ทุกคนกลับไปหมดแล้วเหลืออยู่สองคน เหลืออยู่สองคนที่อยู่ให้การกับตำรวจ ก็ให้การกับตำรวจไปตามที่เล่าข้างต้น ว่าเป็นกลุ่ม แอล จี บี ที มาเที่ยวแล้วเช้าจะกลับหาย ของข้าวของเครื่องใช้ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบข้าวของเครื่องใช้ยังอยู่ไหม ก็อยู่เหมือนเดิมรองเท้าโทรศัพท์ กระเป๋าเสื้อผ้า ไดอารี่ ชีวิต
อ่าไดอารี่
ไดอารี่ชีวิต เล่า เรื่องราวของชีวิต เป็นใคร มีชีวิตเป็นยังไงมีปัญหาเรื่องการเงินมีปัญหาเรื่องการงาน มีปัญหาเรื่องสุขภาพ เหมือนน้อยใจชีวิตนะ ตำรวจก็เลยประสาน ว่า ให้มาค้นหารอบๆแพ ตั้งแต่วันนั้นเลย ก็มีการให้ดำค้นหากัน ให้ดำค้นหากันปุ๊บ ก็ไม่พบอะไร วันที่ยี่สิบครอบครัวมาเดินทางมาที่สภ.ก็มารับข้อมูลจากตำรวจต่างๆนานา แล้วก็คุณตำรวจก็ให้ แม่ของครูเต้ยดูไดอารี่ที่เขียนว่าใช่ของลูกจริงหรือไม่ แม่ก็ยืนยันว่าเป็นของลูก ชัดเจน ทั้งเรื่องราวชีวิตทั้งปัญหาทั้งอะไร เป็นงี้หมด ชัดเจนว่าเป็นลายมือลูกยืนยัน แล้วก็ ก็คงคุยกันแหละครับว่าว่าเป็นไปได้ไหมที่ครูเต้ยจะปลิดชีพตัวเองนะ แม่เขาก็บอกว่าเป็นไปได้ ก็ก็ก็ไม่ได้ติดใจถ้าลูกจะปลิดชีพตัวเองแต่ขอให้เจอศพ ขอให้เจอร่าง ทีนี้มันก็มา part ของการค้นหาซึ่งวันที่ยี่สิบก็ค้นหาแล้วก็รู้สึกว่าจะเอา ทีมจากป่าไม้มาดูทางบกด้วย ซึ่งจะเป็นการดูบนกลางเขื่อนเขากลางเขื่อน อ่านักดำน้ำก็ดำลงไปดูไป ทีมค้นหาข้างบนก็เดินดูกันไป ปรากฏว่ามันก็ไม่พบอะไร แล้วลักษณะของเขามันก็เดินยาก มันเป็นหินแหลม ไม่พบอะไร สุดท้ายก็ต้องยกเลิกภารกิจไป ในรอบแรกก็คือวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ทุกคนกลับไป ข่าวก็เข้ามาที่เราวันที่สามมิถุนา ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา ว่าทีมค้นหามาวินจะลงไปค้นหาครูเต้ย มีกำหนดก็คือวันที่แปดที่เก้าที่สิบมิถุนา โอเคเรา รับรู้ข้อมูลจากตำรวจก่อนหน้านี้แล้วเนาะ เรารับรู้ข้อมูลแล้วว่าไม่แน่ชัดว่าครูเต้ยลงแพจริงหรือไม่แล้วอยู่ในแพหรือไม่อย่างไรเราก็คอยดูสถานการณ์อยู่ที่บ้านของเราเนี่ยแหละออฟฟิศอีจัน คอยดูตลอดคอยดูคอย ทำข่าวขึ้นคอยอะไรตลอด แต่ก็อย่างที่คาดคิดไม่เจอจริงๆสามวันนั้นไม่เจอประกาศยุติ เป็นครั้งที่สองแล้วใช่ไหมที่ประกาศยุติปุ๊บ เราก็โทรเช็คกับกู้ภัย พี่เรื่องราวมันยังไงกันแน่ ทำไมหาไม่เจอเครื่อง sounder เราก็มีโดรนใต้น้ำก็มีคือคือคือครบเครื่องเลยอะ รวมถึงสุนัขเคนายก็มา หาบนเขาเหมือนกันก็ไม่เจอ เขาบอกว่าข้อมูลน้อยมาก ข้อมูลน้อยมากๆน้อยจนไม่รู้ว่าจะหายังไง เพราะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เขาก็เลยนัดกันอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่ สิบสี่ ศุกร์ที่ผ่านมา สิบห้าแล้วก็สิบหกเพื่อมาเก็บงานอีกทีหนึ่งครั้งนี้ก็เป็น กลุ่มก้อนที่สนิทชิดเชื้อเลย
อืม
ที่หาอยู่อยู่กันเป็นอาทิตย์ตอนตามหามาวิน แล้วก็พัฒนาไปด้วยกันตอนตามหามาวินเขาก็มาครับตั้งแต่วันที่สิบสี่ แล้วก็ครั้งนี้มีพี่เอ sounder มาด้วยพี่เอ sounder นี่เป็นคนที่ เก่งเรื่องการ sounder ใต้น้ำมาก
อืม
เขาก็ลงเอง ลงเองดูทุกอย่าง พบก็มีจุด ต้องสงสัย ครั้งแรกเลยสี่จุด <coughs> ลึกประมาณสิบกว่าเมตร
อืม
หา ใช้ sounder หาหาปุ๊บเจอจุดสงสัยปล่อย อ่าประดาน้ำลง
อืม
ไม่เจอ เจอหมอนเจอผ้าห่ม
อืม อืมเจอสิ่งที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง
เจอสิ่งที่ไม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 ่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มนุษย์ไม่ใช่ร่างไม่ยังไม่เลิกลา วันเสาร์หาอีก ย้ำดูที่ว่ามัน คือพี่เอเขาก็มั่นใจอะ
อืม
มั่นใจว่ามัน มันมันไม่ใช่ในสิ่งที่เขาดำแล้วเจอ
อืม
ก็ให้หาอยู่แต่วนอยู่แถวนั้นนะฮะ วนอยู่แถวนั้นน่ะนักประดาน้ำลงไปหลายๆได
อืม
ไดสิบห้านาทีไดละยี่สิบนาทีก็ไม่เจอ ไม่เจออะไร
อืม
มีต้นตะเคียน มี กิ่งไม้มีต้นไม้ แต่ก็ไม่เจอคน
อืม แล้ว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 การลงไปค้นหาเนี่ยมันตีกรอบหรือตีวงของการค้นหา ยังไงแล้ว
ลักษณะที่ในการค้นหาแพเนี่ยจอดอยู่อ่ะอันนี้อันนี้คือเกาะเกาะกลางเนาะ แล้วก็ เป็นอ่าว เวิ้งเข้ามาหน่อยหนึ่ง
อืม
แพก็วางแพก็อยู่ตรงนี้
อืม
เขาก็ตามหารอบๆแล้วก็รัศมีออกไปประมาณสองร้อยเมตร ด้วยการใช้เครื่อง sounder ค้นหาใต้น้ำ โดรนใต้น้ำ บินหา นักประดาน้ำลงดำด้วยสายตา เคนายก็หาไปข้างหลังบนเขา ไม่พบยังไงก็ไม่พบไม่พบจนท้ออ่ะ
อืม
เพราะพอ พอพออย่างนี้ปุ๊บเราเรารู้สึกว่า เราเราเราต้องไปบอกเขาข้อมูลที่เรามีเพราะก่อนหน้านี้เราก็บอกแล้วแหละแต่ว่าด้วยความ ความที่เขาโดนร้องขอมาเพื่อให้ค้นหาเนี่ย เขาก็จำเป็นที่จะต้องลงไปค้นหาเพราะว่าจิตใจเขาอยากจะช่วยอยู่แล้วแหละ
อืม
กลุ่มนี้ เราก็เดินทางเลยรู้ว่าเราต้องเดินทางเราก็เดินทางไปเลยเราไปถึงตอนประมาณเกือบสี่โมงเย็น
อืม
ถึงกองอำนวยการกองอำนวยการพูดตรงนั้นเงียบเหงาไปเลยอ่ะ ไม่เหมือนกับตอนมาวินเลย
อืม
ตอนมาวินนี่คนเยอะมาก คนเยอะมากกองอำนวยการคนเยอะมากๆเรือที่เต็มหน้าทางลงเลย ทุกคนก็ยิ้มแย้มเมื่อเห็นเรา
อืม
แล้วก็พาเราไป
อืม
พาเราไปที่แพที่เขากำลังค้นหาใช่ใช่
เราเกาะกลางอะ
แพที่เขาค้นหา
อืม
ทุกคนก็ ผมผมพูดเลยเขาเขาไม่มีความสุขเหมือนเขาผิดหวัง
ที่ยังหา
ไม่เจอ หน้าตาแต่คนผิดหวัง
อืม
ดูผิดหวังดูดูท้อแท้ ดูท้อแท้แล้วก็ ดูไม่มีทิศไม่มีทาง
อืม
ว่ากูจะต้องหาตรงไหนอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็ขึ้นไปคุยกับพี่เจมส์นะขึ้นไปคุยกับผู้ใหญ่เบียร์ขึ้นไปคุยพี่เอ ขึ้นไปคุยกับ ผู้ใหญ่หน่อยขึ้นไปคุยกับทีมทีม เขาบอกว่าพี่มันไม่เจอจริง เราทำเต็มที่แล้วจริง
อืม
ถามถามทั้งสี่คนห้าคนเนี้ยทุกคนพูดเหมือนกัน
อืมพูดว่าเต็มที่แล้วไม่เจอ
เต็มที่แล้ว มันมันมันไม่มันไม่เจอจริงข้อมูลน้อยจริง
เราเราไม่ไม่มีการวางแผนแบบจะเปลี่ยนที่ค้นหาบ้างเหรอ
คือเขาก็ยืนยันมาว่าจะหาตรงนี้ก็คือข้อมูลที่เขามีอ่ะข้อมูลที่เขามีที่เขาได้รับมาเนี่ย
อืม
คือเขาอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเขาได้เจอญาติเขาได้เจอเพื่อนเขา เขาได้เจอเพื่อนครูเต้ยเขาได้เจอตำรวจเขาได้เจอในอำเภอ
อืม
เขาก็ ครูเต้ยน่าจะตกหรือครูเต้ยน่าจะอะไรแค่นั้นเอง
ไอ้แล้วไอ้ระหว่างทางจากไอ้ท่าแพ
อืม
จนมาถึงตรงเกาะกลางอ่ะเราหาแค่เกาะกลางแล้วไอ้ระหว่างทางกว่าจะมาถึงอ่ะได้หาไหม
ยัง ไม่ได้หา
เออเพราะอะไร
เราก็ถามลึกลงไปว่าระหว่างทางได้หาไหม
อืม
<coughs> เขาบอกว่าไม่ได้หาเพราะว่า ตอนที่แพลากมาเนี่ย
อืม
มันมีแพหัว แพลากเนี่ยแพหัวแพหลัง
อืม
แล้วก็แพที่พัก
อืม
ของแก๊งเนี้ย มีคนสองคนอยู่นี้ไม่มีใครไม่เห็นใครหล่นไม่มีใครอะไร เขาก็เลยไม่หา
อืม แล้วจุดเริ่มต้นนะ ก่อนลากอ่ะ
จุดเริ่มต้นเขาก็ไม่หา
อืมเพราะ
ว่าเป็นทางลงแพ
อืม
มันก็ไม่ได้ตื้นอะไร
อืม
ถ้ามัน ถ้ามันมีต้องขึ้นมาแล้ว
อืม
แต่เนี้ย แต่เนี้ยมันก็ต้อง มันก็ต้องคุยกันใหม่กลับมาคุยกันใหม่ กลับมาฝั่งก็คุยกันปึ้ง ทุกคนก็แยกย้ายกลับที่พักเราก็นั่งคุยกับเขา พี่มันเป็นอย่างนี้นะ ไม่มีใครยืนยันด้วยซ้ำว่าครูเต้ยเนี่ยลงแพหรือเปล่า หรือลากถูกลากมาอยู่กลางน้ำหรือเปล่าเขาอยู่บนแพหรือเปล่าไม่มีใครรู้เลย
อืม
เขาบอกว่าโอ้ถ้างั้นเดี๋ยวลองวางแผนกันใหม่ เช้ามา นายอำเภอเขาก็มาได้รับรับฟังข้อมูลจากผมด้วย แล้วก็มานั่งวิเคราะห์กันว่ามันยังไงต่อ นายอำเภอฟังหนึ่ง สอง สาม สี่นายอำเภอบอกว่า ทำไมการสอบ ปากคำเนี่ยมันมันเหลือแค่มันมีแค่สองปาก มันมีแค่สองปาก เพราะว่าคนที่รอให้การเนี่ยเหลืออยู่สองคนเท่านั้นเอง ในการให้การให้การกับตำรวจ ส่วนที่เหลือเนี่ยกลับไปหมดแล้ว
อืม
ซึ่งเรื่องนี้คนหายเนี่ย ทั้งหมดมันต้องมียี่สิบเก้าปากสิ
อืม
ไม่รวมคนสูญหาย
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะยี่สิบเก้าปากเนี้ยต้องต้องต้องข้อมูลสำคัญเลยเนี่ยต้องเอามาให้ตำรวจ
อืม
ซึ่งตำรวจเขาก็พยายามสอบถามสองคนที่เขาได้สอบปากคำว่า ขอชื่อจริงนามสกุลคนที่เหลือหน่อย
อืม
จะได้ออกหมายเรียกมาให้ข้อมูล เพราะตอนนี้ลำพังตำรวจก็ข้อมูลไม่มีเหมือนกัน
อืม
สอบทุกครั้งก็เหมือนเดิม
อืม
ว่าพบครูเต้ยอยู่ที่ฝั่ง น้อยใจแล้วก็เดินหายไปไหนก็ไม่รู้ต่างคนก็ต่างอยู่กับที่
อืม
เพราะมันเป็นอย่างนี้แล้วมันก็ เหมือนเหมือนจะมืดแปดด้าน
อืม
เรา ลงพื้นที่ ก็ถาม เอางี้ไหมครับ นายอำเภอเดี๋ยวเราลองไปสำรวจกล้องกัน สำรวจเส้นทางลากแพเราต้องกลับไปจุดจุดเริ่มต้นน่ะต้องมองย้อนกลับไปแบบนั้นเราดูปุ๊บโอ้ยเราไปเจอ กล้องวงจรปิดอีกอ่าอีกรีสอร์ทหนึ่งรีสอร์ทข้างๆกันอยู่ใกล้ๆบริเวณทางลงเลยมันต้องผ่าน ไอ้ไอ้แพเนี้ยมันต้องถูกลากแล้วผ่าน มันมีกล้องอยู่ประมาณห้าตัว ที่สาดมาเนี่ยเห็นเห็นแพสามารถเห็นแพได้เพราะจากการถาม อ่า ไอ้คนที่ลากแพแล้วเนี่ยเขาบอกว่าลากผ่านตรงนี้ ลากผ่านตรงนี้โอเค เรารู้แล้วว่าลากผ่านตรงนี้กล้องนี้น่าจะมีคำตอบ ที่เหลือเราก็ สอบถามเขาว่าเอ้ย เวลาคนลงจากแพมันต้องขนมายังไงวะ เขาก็บอกเนี่ยต้องเดินลงมาจากเนินเดินลงมา เดินต่อต่อกันต่อต่อกันต่อต่อกันจนมาเก็บของในนี้ซึ่งระยะเวลา ในการมาเก็บของที่แพเนี่ย ใช้เวลาประมาณสามสิบวิถึงหนึ่งนาที
อ่าฮะ
เดินมาเนี่ยสามสิบกว่าคนอาจจะช้ากว่านั้นด้วยถ้าสามสิบกว่าคนเนี่ย โอเค รู้แล้วเดินยังไง เราก็เดินย้อนขึ้นไปตรงจุดที่ เขาบอกว่ารถทัวร์จอดเพราะว่าครูเต้ยกับแก๊งนี้มารถทัวร์สามสิบคน ปรากฏว่าตรงนั้นเนี่ยตรงที่จอดรถทัวร์เนี่ยมีบ้านของคุณลุงเป็นเจ้าของแพอีกแพหนึ่งเหมือนกัน
อืม
มีกล้องวงจรปิดอยู่สองตัวสาดเห็นจุดจอดรถและสาดเห็นทางเดิน
อืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็สาดเห็น ไปยันแพข้างล่างเลย ขอดู
อืม
คุณลุงมาเลยดูได้เลย
อืม
เราก็ดู เฮ้ยมันดูมันดูมันดูย้อนกลับไปไม่ได้
อ๋อเพราะว่าด้วยระยะเวลา
คือคุณ ใช่มันมันมันทับไปละ
อืม
มันมันไม่ทันแล้ว
อืม
มันย้อนได้แค่เจ็ดวันสิบห้าวันประมาณนั้นเอง
อืมมีความหวังอะไรเลย
ไม่มีไม่มีความหวังอะไรเลยแล้วตอนนี้ ความหวังสุดท้ายก็คงจะเป็นแพข้างๆถ้าถ้าสมมติได้ได้กล้องวงจรปิดมาเห็นพฤติการ
อืม อืม
เห็นความสนุกสนานเห็นอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็น่าจะมีประโยชน์หรือเห็นครูเต้ยเนี่ยยิ่งดีเลย
อืม
จะได้รู้ว่าครูเต้ยเนี่ยลงไปในแพจริงแล้วไปอยู่กลางเขื่อนจริงๆ
อืม
อันเนี้ยจะได้สโคปเข้ามาอีกเพราะตอนเนี้ยกู้ภัยเหมือนหาอย่างเงี้ย แล้วจะหาตรงไหนอ่ะ
มันกว้างไปหมดไม่มีจุด
ใช่ เพราะตรงแพนั้นก็หาหมดแล้ว สแกนหมดแล้ว แล้วอีกอย่าง เขาทำงานด้วยความไม่รู้อ่ะ
อืม
มันก็เลยใจคนมันก็คนคิดแต่มันไม่เจอหรอกไม่ไม่รู้หรอกไม่มีหรอก
อืม
เพราะว่าเขาก็หากันเต็มที่จริงๆอุปสรรคนี่เลยข้อมูลที่โคตรน้อย น้อยจัด น้อยมาก ตำรวจก็สอบ ปากคำได้น้อยมาก
อืม
แล้วไม่รู้ว่า จะเรียกคนอื่นมาสอบยังไงไม่รู้ว่าจะไปหา
อ่าอ่าไปไปหาใคร
ไปหาใครมาสอบ
อ่า
เพราะว่าไอ้คนที่ให้ข้อมูลก็เหลืออยู่สองคน
อืม
ซึ่งเขาก็เดินทางมาให้ข้อมูลตลอด
อืม
เมื่อตอนเรียกตัวก็เดินทางมาให้
ก็คือให้ความร่วมมือมาเป็นอย่างดี
ใช่ ทางด้านคุณแม่คุณแม่เขาก็ไม่อยากจะให้สัมภาษณ์สื่อไม่อยากจะเจอสื่อ
อืม
เขาก็ ไม่ไม่รู้คุณแม่เขาเครียดอ่ะจากการสอบถามกู้ภัยอะนะกู้ภัยก็พาไปทำบุญกู้ภัยก็ไปถวายสังฆทานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ภาวนาให้ได้เจอลูก แต่ก็ไม่ได้คุยกัน แล้วก็มีเพิ่มเติมที่ได้ไปพูดคุย กับอพอเราไปถึงแพเนาะเราก็ได้พูดคุยกับหลายคนน่ะพอเราไปลงพื้นที่เองอ่ะเราได้คุยกับน้องคนหนึ่งเป็นน้องที่อยู่ ทำงานอยู่ที่เขื่อนแถวนั้น
อ่าฮะ
น้องเขาบอกว่าวันที่สิบแปด ช่วงประมาณค่ำๆเนี่ย อ่าแพเนี้ยติดต่อเขามาติดต่อติดต่อมาว่าให้ไปดำ โทรศัพท์ให้หน่อย เขาทำโทรศัพท์ตก
อืม
ไอเราก็ถามว่า อ่ะแล้วทำแล้วไงต่อพอไปถึงเขาบอกว่า อ่าแพทั้งหมดเนี่ยเป็นอย่างนี้เนาะเป็นเป็นสองหลังที่นอนสองที่แล้วเนี่ยก็กว้างๆลานกว้างๆฝั่งหนึ่งปิดไฟเงียบ
อืม อืม
ฝั่งทางนี้เขาก็มาปาร์ตี้กันตรงนี้
อืม
ทุกคนเปิดไฟเปิด คือเปิดไฟไฟ เขาเรียกว่าเซเลเซอร์อะไรพวกเนี้ยปาร์ตี้อะฮะ
อ่าอ่า
ปาร์ตี้ดื่ม สังสรรค์กัน
สังสรรค์อืม
น้องก็ ดำลงไปให้แล้วก็เจอโทรศัพท์ลึกประมาณสามเมตรเท่านั้นเอง
อืม
เขาก็ให้มาพันหนึ่ง
อืม
อืมก็ ตรงนั้นก็ไม่มีอะไร
อืม
แล้วน้องเนี่ยกลับไปแต่ก็ต้องย้อนกลับอีก เพราะว่าลืมไฟฉายไว้
อืมก็เลยย้อนกลับไป
<laughs> ย้อนกลับมาอีก ทุกคนก็ล่าเริงเหมือนเดิม
อืม
ล่าเริงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นวันที่สิบแปดทุกคนปาร์ตี้กันสนุกสนาน
แต่ยังไม่มีใครผิดสังเกต
ไม่มีใครผิดสังเกต
ไม่มีครูเต้ย
ถามถามถามเพราะว่าเนี่ยมันมันมันมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด
อืม
ทุกคนปาร์ตี้เฮฮาปาร์ตี้ทุกอย่างไม่มีใครเครียดไม่มีใครอะไรแต่ว่าแพฝั่งหนึ่งปิดเงียบ
อืม
ฝั่งหนึ่งปิดไฟเงียบแล้วเขาปาร์ตี้กันอยู่โซนนี้
อืมอืม
มันก็เลยเออมันก็ดูไม่ไม่ไม่มีไม่มีพิรุธอะไร
อืม
มองว่าไม่มีพิรุธอะไร พอได้ข้อมูลนี้มาแล้วประกอบกับ การคุยกับการค้นหาแล้วมันก็จริงๆเราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นแล้วก็คำตอบก็น่าจะเป็นกล้องวงจรปิด รีสอร์ทข้างๆ
อืม
แต่ถามว่าทำไมรีสอร์ทข้างๆเรายังไม่ได้ดูเพราะว่าเขาเขาก็มีสิทธิ์ที่เป็นของส่วนตัวเขาเนาะเป็นเป็นข้อมูลส่วนตัว อาจจะ save ลูกค้าของเขาด้วยเขาเขาต้องการหนังสือมาก่อน
อืม
เขาต้องการหนังสือมาก่อนเพื่อที่จะให้ดูได้
อืม
เราก็เลยเรื่องนี้เราก็เลยเล่าให้ นายอำเภอฟังทั้งหมด
อืม
และนายอำเภอโอเคก็รับเรื่องแล้วก็จะไป ตามกับทางผู้กำกับสภ.ศรีสวัสดิ์อีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็จะเหมือนแลกเปลี่ยนข้อมูลกันแล้วเพื่อเพื่อที่จะดูให้มันครบถ้วนกว่านี้
อืม
กู้ภัยทุกคนบอกว่าที่น่าที่น่าเห็นใจนะ พวก ผมพวกพี่พวกเราทำเต็มที่แล้ว
อืม อืม
ข้อมูลมันน้อยมากจริงๆแต่ถ้าท่านใดมีข้อมูลก็สามารถส่งมาที่เพจเราก็ได้อันนี้ที่ผู้ใหญ่เบียร์บอกและที่ทุกคนบอก เพจเราก็ได้คือเพจอีจันก็ได้หรือกู้ภัยพิทักษ์การก็ได้หรือทางถ้าติดต่อทางทีมไหนได้ก็สามารถส่งข้อมูลไปได้
อืม
ส่งหรือส่งข้อมูลไปที่สภ.ก็ได้
อืม
มัน มันจะได้มีข้อมูลมากกว่านี้แล้วจะได้ตีสโคปให้เล็กลงกว่านี้
อืม
แล้วจะได้รู้ว่าเราควรที่จะทำอะไรตรงไหน
ก็แปลว่าถ้ามีข้อมูลเพิ่มมากขึ้นที่แบบแน่ชัดเราก็อาจจะมารวมตัวกันใหม่
ใช่เขาบอกทิ้งท้ายว่า เราพร้อมกลับมาช่วยเสมออันนี้เป็นคำที่ขนลุก พร้อมกลับมาช่วยเสมอ